โอเคครับ วันนี้เราก็มาพบกับมังงะเรื่องเทพปีศาจหวนคืนตอนที่ เจ็ดสิบแปด ถึงตอนที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจแปลยันหว่างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ นั่นมันก็จริงอยู่ น้อย ไปกันเถอะ ตามเรามา ฮึมทำไมเราต้องพาเขาไปด้วยล่ะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับหนึ่งเองนะ พวกเราอยู่ใกล้พวกฝูงสัตว์แล้ว ซื่อเฉอเริ่มสำรวจได้ ครับ ด้านขวามีสัตว์ขนาดกลางอยู่สามตัวดูแล้วคาดว่าน่าจะเป็นกวางนะครับ จัดการพวกมันเลย ครับ กลุ่มสัตว์ขนาดกลางน่าจะเป็นพวกเต่าดำครับ กลุ่มสัตว์ขนาดกลางน่าจะเป็นเสือขาว พวกมันเจอเราและกำลังเข้าใกล้มาแล้ว เข้าปะทะเลย เจอฝูงงูอยู่ข้างหน้าเราพวกมันกำลังสู้กับราชาหมูป่าอยู่ครับ ราชาหมูป่าถ้าฉันอยากจะเพิ่มพลังให้หมูขาวเจ้านี่เหมาะเลยนะเนี่ย ฮิฮิฮิฉันกลัวว่าพวกมันจะไม่อยากให้ช่วยนะสิ ถึงเราไม่อยากช่วยพวกเขาแต่เราก็ยังต้องมาส่งคนของเขาอยู่ดีนั่นแหละ ไปสนับสนุนเขากันเถอะ งูละวาแดง ดูเหมือนว่าราชาหมูป่าจะบาดเจ็บหนักนะ ผู้นายคิดว่าในตัวราชาหมูป่าตัวนั้นจะมีกู่หมูดำอยู่หรือเปล่า งั้นท่านซื่อฉานตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะ นั่นสิราชาหมูป่าตัวนี้เป็นของพวกนายแล้วช่วยสนับสนุนเขาหน่อยก็แล้วกัน ครับ เอาเลย มาช่วยทางนี้หน่อย ฟางหยวนนายกลับมาสักทีนะ รีบเข้ามาช่วยโจมตีเจ้าราชาหมูป่านี่เร็วใยแมงมุมจะขาดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหัวหน้าฉันต้านมันไว้ได้สักพัก ดีมาก ทำได้ดี ตราบใดที่ฉันทำให้ฟางหยวนเติบโตได้ช้ามากเท่าไหร่ ฉันก็จะได้ค่าตอบแทนจากกู่เย่ตงดูมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเขาบาดเจ็บเขาจะไม่มีทางก้าวข้ามเป็นผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับสองได้แน่ ยังไงซะ ยังมีพวกสัตว์ป่าขนาดกลางอยู่แถวนี้อีกเยอะ ฉันสามารถใช้โอกาสนั้นในการทำให้เขาบาดเจ็บหนักได้ ดีมาก ฮัวชิง เรียกกู่ย่าโลหิตออกมาเลย ค่ะ ฮึม คนอื่นอาจมีความคิดว่าสมาชิกกลุ่มเป็นเหมือนญาติมิตรและญาติมิตรก็ย่อมช่วยเหลือกัน ไม่มีเจตนาสังหารสมาชิกแต่สำหรับฉันแล้วฉันไม่มีค่านิยมนี้อยู่ในหัวใจเลยสักนิด ฉันจะทำเป็นหมดแรง ดีที่ฉันใช้กู่กายหยกทันเวลาหลังฉันเท่านั้นที่รู้สึกเจ็บมาก นอกจากนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บหนักอะไร ฟางหยวนนายบอกว่านายรั้งมันไหวไม่ใช่หรือไง ฟางหยวนเจ้าบ้านายทำให้หัวชินถูกฆ่าตาย ชะชะฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่ฉันรั้งมันไม่ไหวจริงๆ ฟางหยวนฉันจะจัดการกับนายทีหลังแน่ คงจริงรีบปล่อยใยแมงมุมเร็วเข้า ครับ เขามันไร้ประโยชน์ชะมัด พวกเราจับมันได้สักที ให้ฉันช่วยด้วยนะ แย่แย่แล้ว ฟางหยวนไอ้บ้าเอ้ย ดูซิว่าแกทำอะไรลงไป นายมันโง่จริงๆ หัวหน้าเชื่อฉันเถอะนะ ฉันไม่ได้อยากทำให้มันเป็นแบบนั้นเลย นายน่ะเงียบไปเลย นายไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว ไปยืนข้างฉันเฉยๆก็พอ รักษาขาให้ฉันที น้องสาวฉันตายไปแล้วทำไมนายไม่ตายไปด้วยเลยล่ะ ฉันไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะ น่าเสียดายที่ราชาหมูป่ากำลังจะตายแล้วหลังจากนี้กลุ่มของงูป่าคงจะอ่อนแอลงมาก พวกเขาจะตกต่ำลงกว่านี้อีก ถ้าฉันอยากฆ่าพวกเขาฉันต้องใช้งานฝูงสัตว์พวกนี้ น่าเสียดายที่โอกาสดีๆมันหายาก พวกนายทุกคนมาจัดการศพของมันเร็วเข้า พวกเราจะถอยทันทีหลังจากที่เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว ฉันมีหินวิญญาณเหลือไม่มาก แล้วหลังจากที่ฉันต้องสู้กับราชาหมูป่ามานาน นั่นมันพวกฝูงหมาป่านี่ ฝูงหมาป่าปรากฏตัวขึ้นงั้นเหรอเนี่ย โถเอ้ยมันยังไม่ถึงเวลาที่พวกฝูงหมาป่าจะมาไม่ใช่หรือไงกัน ถอยก่อนลืมราชาหมูป่านั่นซะ พวกเราจะต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ท่านหัวหน้ารอฉันด้วย ฉันไม่มีกู่ที่เพิ่มความเร็ว ฉันคงหนีไม่ทันแน่ๆ เจียวซ่านและคนอื่นๆ เองก็มีหินวิญญาณไม่มาก ต่อให้พวกเขามีกู่ที่เพิ่มความเร็ว พวกเขาก็หนีพวกฝูงหมาป่าไม่พ้นหรอก ฉันจะซ่อนตัวอยู่ในท้องของราชาหมูป่าก่อน และจะใช้ร่างของเธอปิดทางและบังร่างกายของฉันเอาไว้ มาคิดดูแล้วฝูงสัตว์ป่าที่มีหมาป่ามาด้วยตระกูลจะต้องส่งกำลังเสริมมาช่วยแน่ ถ้าฉันอดทนอีกสักหน่อยแล้วก็ฉันจะต้องรอดได้แน่ เจียงซ่านกับคงจิงคงจะตายไปแล้ว พวกเขามีหินวิญญาณเหลือไม่มาก เพราะงั้นพวกเขาคงจะโดนพวกหมาป่าฆ่าตาย มีคนไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่จะเลือกตัดสินใจได้ถูกต้องในสถานการณ์ที่กดดันแบบนี้ ต่อให้ร่างของราชาหมูป่าถูกกินจนหมดและที่ซ่อนของฉันถูกเปิดเผยอย่างมาก ข้างนอกนั่นก็มีหมาป่าอยู่ห้าตัว ฉันคงมีโอกาสเอาตัวรอดได้ ฉันก็แค่ต้องอดทนและใช้เวลานี้ฟื้นฟูกำลังภายในของฉัน โอเคครับ ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย